ไปเดินตรวจดูนะ เจอว่าที่บ้านหนูเนี่ยไม่มีการปลูกผักไว้กินเอง แล้วก็ยังเจออีกนะว่าหน้าบ้านเนี่ยไม่ได้ปลูกไม้ดอกไม้ประดับ ไอ้แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าตกเกณฑ์
หนูไม่รู้นี่คะ
อ่ะไม่เป็นไร แค่ตั้งใจทำเนี่ยก็ดีแล้วละ ไม่ต้องได้หรอกรางวัลเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะคุณลุงส่งเสริม หนูอยากเป็นคนทำดีที่ไม่หวังรางวัลตอบแทน และหนูจะกลับไปทำหน้าบ้านให้น่ามองด้วยตัวหนูเองค่ะ
เออ แค่นี้เนี่ยลุงก็ชื่นใจแล้วล่ะหลานเอ้ย
และนี่แหละค่ะเคล็ดไม่ลับที่นำมาฝากกันนะคะ ตอนนี้แชร์ก็เข้าใจได้มากยิ่งขึ้นแล้วล่ะค่ะว่าทำไมมาที่เกาะคาแล้วถึงมีความสุข เพราะว่าคนที่นี่เขามีความสุขค่ะ มีรอยยิ้มบนใบหน้าเบิกบานแจ่มใสเพราะว่าสิ่งแวดล้อมของเขาน่าอยู่นั่นเองค่ะ ในส่วนของทางด้านผู้บริหารของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม มองเรื่องของ LA 21 กับชุมชนเกาะคาไว้อย่างไรบ้างไปฟังกันค่ะ
ความสวยงามของเทศบาลเกาะคาก็คือว่า ทางผู้บริหารเทศบาลเนี่ย ได้นำเอาเรื่องของการ ใช้เรื่องของความสวยงามของหน้าบ้านน่ามองเอามาใช้ แล้วก็รวมเป็นจุดๆๆๆนะครับแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนมาร่วมกันทำให้เทศบาลเมืองเกาะคาเนี่ยเป็นเทศบาลที่มีความสวยงามนะครับแล้วก็ใช้แนวความคิดของคล้ายๆกับเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน เรื่องของการนำเอาความพื้นฐานของวัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่นมาใช้นะครับก็ทำให้มิติของการจัดการเรื่องทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมมารวมกันได้อย่างเหมาะสมนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจครับก็ถือว่าเป็น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหนึ่งที่อยากจะให้ทาง ผู้ที่รับชมรายการเนี่ยนำเอาไปใช้แล้วก็ไปดูเป็นตัวอย่างครับ
อย่างที่ท่านบอกไว้นะคะ ว่าเกาะคาเขามีเวทีชาวบ้านที่ช่วยสะท้อนถึงวิถีชีวิตความเป็นจริงของคนในพื้นที่ค่ะ พวกเขาจะได้รู้ถึงปัญหาที่แท้จริง และร่วมกันหาทางออกแนวทางในการแก้ไขปัญหาไปสู่ความยั่งยืนในพื้นที่ของชุมชนของพวกเขาได้นั่นเองในที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้นำโครงการ LA 21 มาช่วยต่อยอด และสร้างให้เกิดภาคีเครือข่ายในชุมชนค่ะ และที่นี่แหละค่ะก็เป็นอีกหนึ่งต้นแบบนะคะ ที่ชุมชนอื่นๆ สามารถนำไปใช้ได้ค่ะ